ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นทางลงเขา มีหมาวิ่งตามมาด้วยมาส่ง นี่ก็จะมีแม่นะครับ แม่ผมกำลังกลับ
ฝุ่นเยอะชิบหายไอ้เหี้ย
โอ้โห ฝุ่นนะครับเจอฝุ่น
เฮ้ยถ่ายปลามันอ่ะถ่ายปลามันอ่ะ
บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี โอ้โห กินฝุ่นไปจ้ะ
ก็ทำถนนกันไปเลย
ใครเห็นคลิปนี้ก็หมู่6ตำบลชัยน้ำนะครับ
เป็น10 ปี 20 ปีแล้ว
เป็น 10 ปีแล้วก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
ไอ้สัส หน้าฝนนี่ไม่ต้องสืบเลย สายเป็นๆเลย ร่องน้ำที่อะไร โหดเกิน หน้า ถ่ายเขาเรากำลัง ถ่าย ถ่ายไปเขา ชื่อมาก แต่ป่าไม่ได้ต้อง เออชื่อจริงๆ นี่ ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์บ้านสำรอง มันจะเป็นทางขึ้นไปห้วยเดื่อนะครับ ห้วยเดื่อ
ใช่ มีน้ำตกน้ำแยกด้วย
นี่ก็จะเป็น แก่งนะครับ แก่งชายน้ำแล้วก็ทำตรงนี้
อันนี้ไหลลดลงอ่ะ
ไหลลงนะครับไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้สตาร์ทรถเลย
ดับรถนะ ไม่ชอบ
เอา
ถ้าแบบตัวแข็ง
เห็นหรือเปล่า เป็นบรรยากาศของหมู่บ้านนะครับของ หมู่บ้านสำโรงนะครับ ใช้นาม จังหวัดบุรีรัมย์ อาชีพส่วนใหญ่นะครับของคนที่นี่ก็จะเป็นปลูก พืชผักสวนครัวแล้วก็จะทำพวกเกี่ยวกับเกษตรนะครับเป็นส่วนใหญ่ มีทั้งพืชสวนพืชไร่นะครับมีมะม่วงเป็นหลัก ส่วนผสมบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นผสมเนี่ยมันเป็นสวนมะม่วง ถ้าเกิดเป็นพวกไร่นะครับก็จะมีเป็นมันสำปะหลังนะครับสำหรับตัวบนเขาแล้วก็จะเป็น ยางแล้ว ก็ ไม้ชนิดอื่นๆนะครับมีหมากบ้าง มีพวกมะม่วงบ้างนะครับ ก็จะมียางพารานะครับในบางพื้นที่ ที่เขาจะปลูกยางพารา นี่เป็นสวนยางพารานะครับ สวนยางพารา นี่ก็ดับเครื่องลงนะครับเพราะว่าตรงนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เพิ่นลงเนินแล้ว ยาวเลยนะครับจนถึงตัวตีนเขาเลยเราถึงจะสตาร์ทรถกันอีกทีหนึ่งตอนลงเขาก็ประมาณระยะทางประมาณ 7-8 โลนะครับก็ไม่ต้องสตาร์ทรถเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
เบรกพี่กำลังตาย
ก็จะมีพวกดอกไม้นะครับมีอะไรอย่างนี้ปลูกอยู่ริมทางเป็นไม้ประดับ ไม้บ้านบ้างไม้ป่าบ้างนะครับ ที่นี่ก็จะเห็นท้องฟ้าค่อนข้างใสมากนะครับเพราะว่าอากาศ ก็จะมีมลภาวะ ก็จะมี ค่อนข้างชัดมากตอนนี้ก็จะเป็น ใส่หน้า